อ่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ป้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งสวัสดีอีกรอบหนึ่งป้าสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ที่จริงไม่เกี่ยวกันเลยนะพระสงฆ์
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเกี่ยวสิคุยเรื่องคุณเนี่ยแหละนี่วันนี้เด็ก
มาเกิดไม่เกี่ยว เฮ้ยบ้านเรานะเราเป็นพยาบาลพี่โนดตำรวจ
ป้าฟังก่อนฟัง ฟังเด็กชายอามเขาจะพูดถึงตัวคุณเขามาเห็นอยู่ใหม่ๆเขาเขามีความในใจเกี่ยวตัวคุณคุณต้องฟังเขาอ้าวอ่ะน้องอามฟังอ่ะพูดดิ
เดี๋ยวพระพระก็
นะ
เออพูดดิว่าเห็นเจ๊ต้อยครั้งแรกเป็นความรู้สึกไงนี่นั่งตรงเนี้ยนั่งหน้าบ้านเนี่ย
จัดการ ตำรวจเยอะเลย
คือตอนที่พาผมมานั่งตรงนี้ครั้งแรกเพื่อที่ให้ผมพูดนะ
เออเออ
คือ ตอนเห็นเนี่ย
อืม
คุณป้าคนเนี้ย
อืม
ครั้งแรกอะนะ
อืมอืม
ทำหน้าแบบ
เออเออเออ
เป็นอะไรหาไอ้ป้านี่มึงเป็นหาแล้ว
เออเออเออ
มอง
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
อะยิงฟันอะ
พระสงฆ์ก็จัดการมึง
เออเอาเอาความในใจเขานะ
มึงมึงยิ้มให้เพดานเหรอ
เออ อืมอืมอืม
เออเห็นครั้งแรกอะนะ
เออเออนั่นไง
ก็ทำท่าสับๆมึงสับหาแล้ววะ
เออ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 อย่างนี้เลยเหรอ
เออ คิดเออคิดนะ
อืม
อืม
มึงไม่ใช่แค่พูดอย่างนี้หรอกนะ
ป้าฟังเขาก่อนเขาความในใจของเขาป้าอย่าเพิ่งออกย่ายังไม่ให้ป้าพูดให้ป้าฟังก่อนเป็นผู้ฟังเขาก่อน
เฮ้ย คุณเป็นใครเล่า
ก็ฟังถามว่าที่เขาเห็นความคุณมาอยู่ใหม่ๆเขามีความรู้สึกยังไง
เจ๊จุกยกหานะ ดำเนินเรื่อง
คุณฟังเขาก่อนอ่ะพูดต่อน้องอาม
แล้วก็นะคือแบบ
เออพูดต่อ
พูดเรื่องแบบอะไรนะพระสงฆ์พระสงฆ์อะไรก็ไม่รู้
เออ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 
คือตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยเออใช่
เออเออว่าเขาเป็นอะไรเออเออเอออะไรไง
แล้วพอแล้วพอพูดแบบพระสงฆ์พระสงฆ์ลงโทษอะไรก็ไม่รู้ของเขาผมก็คิดว่าเขาเป็นแบบ
อืม
คือมึงเป็นอะไรมึงเป็นแบบร่างทรงอะไรพระสงฆ์เหรอ
เออ <laughs> อ๋อคิดคิดเป็น
เออ เนี่ย
คิดว่าเจ๊ต้อยเป็นเป็นร่างทรง
เออ
อ๋อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
บ้าบอคอแตก
เออแล้วไงต่อ
ก็ ยังไงนะ
อืม
แล้วก็เออ ก็ ก็คิดว่า ตอนทำจะให้ผมพูดนะ
อืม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 
คือแบบ อะไรนะ มาบอกว่าพูดสิคะทำไมถึงไม่พูด
อืมอืมอืม
เออ ผมก็แบบโอ๊ยทำไมมันเหม็นจังเลยวะ
อืม
มันมันเหม็นหายวะ
อืม
เนี่ย
อืมเออเออ
มันแบบ ทำไมมันเหม็นจังเลยวะอะไรวะคือตอนยังไม่รู้ไงว่ามันคือกลิ่นปากเขาเนี่ย
อืมอืม เออแล้ว
เออ
มึงไม่ต้องแต่งเรื่องนี้นะ
ป้าฟังเขาก่อน
เออนั่นแหละ
ฉันยังไม่ให้คุณออกความคิดเห็นเขา
ทนไม่ได้เลยตำรวจจะมากันเนี่ย
คนเดียว อ่ะคุณคุณคุณเป็นผู้ฟังที่ดีเอาฟังเขาก่อน
ใช่คือ
อ้าวพูดต่อ
เขาจะยิงคนน่ะ
คือเข้ามาใกล้ๆก็บอกว่า
อืม
คือป้าย่าบอกว่าให้ให้เจ๊ต้อยบอกว่าไอ้นี่ฉบับแบบแบบแบบไหนบอกในแบบ
อืมอืม
ในแบบ อะไรยังไงอะแบบทำให้น้องพูดที่ทำไงก็ได้ให้น้องพูดอะเออพูดพูดกับนี่ใช่ป่ะ
เออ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  เออเออเออ
คือคือผมจำได้
อืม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 
นะนะ แล้วเจ๊ต้อยก็บอกว่ามึงมาสั่งกูทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
เออ แต่ก็ อืมผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วไง
เพิ่งมารู้เพิ่งมารู้ใช่ไหมว่าว่าว่าคนนี้เป็นสติไม่ดี
ใช่ อย่างนั้นแหละ
เพิ่งมารู้ใช่ไหมตอนแรกใหม่ๆไม่รู้ว่าเอ่อ
ใช่
ว่าป้ารัตนาเป็นอะไรใช่ไหมไปป้าอย่าไปแอบด่าเขาสิ
ใช่
อะไรจะทำ
ป้าด่าเขาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ปาก นี่จะทำอย่างเงี้ย
อะไรอะไรทำปากไงทำปากไง
โอ้ย
ทำปากยังไงไม่ใช่ทำปากไง
โอ้ยเราซ้อซ้อปาก
อ่ะแล้วก็
ฉันได้ยินคุณด่าเขาอะ
เนี่ย ได้ยินอะไร
ด่าน้องให้สายสัตว์ด่าเขาได้ยังไง
โอ้โห คุณด่าเองเนี่ยคำเนี้ยนะ
เขาฉันให้เขาออกไปพี่เห็นในตัวคุณ
โอ้ยคุณมาสัญญกรรมปากอย่างนี้นะ
ฉันยังไม่สั่งให้คุณพูดอะไรให้คุณนั่งฟังยืนผู้ฟัง
เฮ้ยไม่ได้พูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
เออ
น้ำลายกระเด็นอย่า นะ
อะไรไงต่อ
แล้วไง
นี่เจ๊
แล้วไงต่อ
ต่อ
จุกเล่านะในในมาโนด
เอาไงต่อพูดมาเลยความในใจพูดมาเลย
วัน
อ่า
ถือปืนกันแล้ว
ต่อไปก็เป็นวันที่สาม
อืม
ไม่สิวัน วันที่สองพาผมไปที่ทะทะเลใช่ป่ะก็คือใช่ป่ะ
ที่ไหน
ไปที่ชะอำนู่นน่ะ
อ๋อชะอำเออที่ภูเออที่ภูวิลล่า
อ๋อพา ที่ที่พาผมไปแบบ
เออเออ
นะไม่สิก็เป็นแบบพาผมไป
ภูวิลล่านี่ที่หลังไม่ใช่เหรอ
พาผมไปทะเลไปไอเนี่ย
เออทะเลก่อนเออที่พาไปเอาเอาเอ่อน้ำทะเลล้างตัวเราเออเอออ่าแล้วไงต่อ
เออ คือความรู้สึกตอนนั้นแบบ
เออตอนนั้นเป็นไง
จะให้ทะเลรักษากูอ่ะ
เออเออ
มันคือยังไงวะเออไปลองดูดิ
อืมอืมอืม
คืออะไรวะเออแล้วไปทะเล
อืม อืม
เออ ได้กูทำอะไร
อืม
เออก็ไปเดินตามคุณลุงหมอปลาไป
อืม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 
แล้วก็คุณลุงปลาว่าอ่ะให้มุดน้ำให้แบบเอา แบบยังไงอ่ะ
น้ำทะเล
ใช่แบบ
เออโดนตัวเราโดนหัวเราล้านหัวเรา
ใช่
ฆ่าพวกตัวเนี่ยเชื้อเนี่ยเขาเรียกเชื้อของหาว่าลูกเอออย่างนั้นน่ะ
แล้วไม่อากาศตอนนั้นไม่โคตรหนาวเลย
หนาวไหม
โคตรหนาวเลย
เพราะหนูไม่เคยอาบน้ำเลยไงแต่พอหนูได้โดนน้ำหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม
อืม
หนูจะทำเหมือนเหมือนเหมือนป้าต้อยสิลูก
แล้วพอจุ่มน้ำปุ๊บอ่า
อืม
ลุกขึ้นมา แม่ง ตัวสั่นเลย
สวนสัน
เออ
เออไงต่อ
แม่ง แล้วน้ำเค็มๆไม่เข้าปากเลยนะ
เออ
โอ้แม่งโคตรเค็มเลย
เออ
เออ แล้วก็ ก็ไม่ก็ไม่ยังไงอ่ะคือมันก็แบบ ยังไงอ่ะ อืมมันก็รู้สึกเฉยๆอ่ะ
อืม
เออ
เฉย แต่หนูนิ่งมากเลยนะหนูไม่ค่อยตอบไม่อะไรอ่ะใช้แต่สายตามองคนอื่นเขา
ใช่ เออ
แต่เรารู้ตัวไหมว่าเราใช้สายตามองคน
ก็รู้ตัวหมดเลยอ่ะ
รู้ใช่ไหมเออ ตอนนี้หนูก็ดีขึ้นแล้วไงที่คนเรารู้จักพัฒนาขึ้น อยากอยากไม่รู้ไม่ไม่รู้นิสัยเอ่อป้ารัตนาเป็นคนยังไงไม่รู้จักเอ่อนิสัยยายวันนี้รู้ว่ายายเป็นคนยังไงแล้วตอนนี้ น่ารักสำหรับหนูไหมตอนเนี้ยพออยู่อยู่ไปเริ่มไง
น่าเกลียด มันน่าเกลียดอ่ะ
เหรอเอาทำไมล่ะ
เออ
ทำไมบ้า
เอ้า
ยายต้อยอย่างนั้นล่ะ
ทำไมมันว่าไม่ได้อ่ะ
ไม่มันพูดแต่ตรงๆไม่ได้อ้อมสักนิดนึงสิ
อุ้ยมันก็
เออ
น่ารักนิดนึงอะอะเออ
อืมเออ
เอ้ย
เป็นไงป้าป้าว่าหลานน่ารักไหมล่ะ
มันว่าน่ารัก
ปากอย่างเงี้ยไม่น่ารักหรอก
อ้าวทำไมอ่ะป้า
พระรู้นะ
ทำไมไม่น่ารักอ่ะน่ารักสิป้า แล้วความในใจเป็นไงกับคุณยายเป็นไงบ้างความรู้สึกอ่ะ
ก็ ความใจกับ กับคุณป้าคนเดียวครับ
เออคุณยาย เออเออ
ก็ อ่า <coughs> มันว่าตอน ตอนที่พ่อผมกลับไปตอนนั้นนะตอนที่แบบ
อืมอืม
ตอนที่พ่อผมกลับไปตอนแรกอะนะคือผมได้ไปอยู่ในห้องของพี่นุ้ยอะนะ
พูดดังๆพูดดังๆหน่อย
ผมได้ไปอยู่ในห้องของพี่นุ้ยใน เออใน ในในตึกนั่นแหละ
เออ
ใช่ในห้องห้องล่างอะนะใช่นะ
เออห้องล่างตึกล่าง
ใช่แล้วคือ แล้วคือก็มีเออป้าย่าใช่ป่ะทำคลิปใช่แล้วก็มีพี่นุ้ย
ใช่ใช่ เรานอนด้วยกัน
แล้วก็มีป้าคนนี้
เออ
แล้วพอผมอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ออกมานั่งตรงโซฟาตรงเตียง
อืมอืม
เออ <coughs> แล้ว แล้วเขาก็ทำคลิปกันผมคิดว่าคือผมไม่รู้ว่าทำคลิปอยู่อ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ยังยังไม่ยังไม่รู้จักคำว่าทำคลิปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยรู้จัก
รู้อ๋อแต่ไม่รู้ว่าป้านี่ใช่ไหมอ่าอ่ายังไง
แต่ว่า ใช่ แล้วพ่อก็บอกว่าเฮ้ยแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมคิดว่าพวกเขาเป็นผัวเมียกัน
เหรอคิดว่าป้านาเป็นเป็นเป็นเมียของพี่นุ้ย
เป็น ใช่ผมคิดอย่างนั้น
โอ้โห มันดูรุ่นก่อนสิดูหน้าก่อน
เอ้า
พยายามดูหนังหน้าสักนิดนึง
แต่ผมผมคิดอย่างนั้นจริงนะผมไม่รู้อ่ะ
นะ อ๋อที่รู้เพราะว่าเอ่อคุณยายได้บอกว่าอายุยี่สิบสี่ใช่ไหม
เออ อืม
ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้าอ๋อคิดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่แต่แต่แต่ทำไมหน้ามันย่นอย่างนี้วะ
เออทำไมหน้าย่น
ทำไม
ไออายุกับกับกับเนื้อมันต่างกันหรือไง
เออ ใช่
เหรอเออเนอะ
คือ เออ คือผมก็งงนะคือยังไม่รู้ไงว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออคือยังไม่รู้ไง
เออเออสายตาเริ่มมาละ แล้วไงต่ออ้าวความรู้สึกในใจว่าไงต่อ
แล้วก็ อ่ะ <coughs> ก็ ผมคิดว่า
อ่ะ คิดคิดคิดว่ายายอ่ะเป็นแฟนกับพี่นุ้ยเออแล้วยังไงต่อ
ครับ ใช่ครับ ผมคิดว่าเขาเป็นแฟนกับพี่นุ้ย
อืม
เออแล้วตอนนั้นผมก็คิดแล้วพี่นุ้ยก็พูดมาว่าเฮ้ย รัตนาเดี๋ยวพวกเรา <laughs> เฮ้ยรัตนา
ที่พระก็จัดสรรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเรามามีลูก
เสกสับ
เออ
เดี๋ยวพวกเรามามีลูกกันคืนนี้ไหม
เออพูดดังๆพูดดังๆหน่อย
เดี๋ยวพวกเรามา <laughs> เดี๋ยวพวกเรามามีลูกกันในคืนนี้ไหม
เออเออพูดดังๆพูดดังๆหน่อย เอออ๋อ
เออผมก็งงเอ๊ะ จะมามีลูกกันในห้องนี้เหรอเอ้ยเอ้ยแต่ว่า
พี่โนจะเอาปืนมายิง
เอ้ยแต่ว่า ผมแต่ว่าเอ้ย
อืม
เอ้ยแต่ว่ากูอยู่ในห้องนี้ด้วยนะ
เออเออเออ
อ่ะกูต้องเห็นพวกมึงมีลูกกันเหรอเนี่ย
เออเออ
อ๋อ
อันนี้เอ่อบอกให้ เอฟ ซี ฟังก่อนว่าว่าตอนนี้เขาคิดของเขาตอนนั้นน่ะคือเราให้รู้ว่าความเป็นใจเขาคิดแบบนี้นะก็แบบพูดภาษาวัยรุ่นของเขาเพราะเขายังเอ่อน้องอามยังไม่ได้แยกแยะว่าเป็นยังไงเราเพิ่งมาบอกตอนนี้เราถามน้องว่าความในใจว่าว่าน้องอ่ะเอ่อมีมีความเอ่อมีความคิดยังไงนะว่าเออเขาคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงมันเป็นงี้วะอะไรเงี้ยอันนี้คือคำพูดจากในใจของเขาอ่ะให้
อืม
เอฟ ซี เอ่อฟังและแยกแยะนะปายาจะให้เขาพูดแบบความในใจจริงๆของเขา
ก็ วัยรุ่นมันก็เป็นเงี้ย
เออเอออ่าอ่าแล้วไงต่อ
เออ ก็ผมคิดว่าเอ๊ะมึงจะมีลูกกันในห้องนี้เหรอเนี่ย
เออเออเออ
เออแต่ว่ากูอยู่ในห้องนั้นแต่ว่ากูอยู่ในห้องนี้นะ
เออ
เอ้ยงั้นกูก็ต้องเห็นพวกมึงมีลูกกันนะสิ
เออเออความคิดความคิดกันใช่ไหมเออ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 แล้วไงต่อ
เออผมคิดอย่างเงี้ย ใช่ผมคิดอย่างงี้จริง เออ ก็ ก็พอ เออมาพอ เออผ่านไปสักพักหนึ่งก็ อยู่ๆก็เปลี่ยนพฤติกรรมกันแบบ แบบอยู่ๆก็แบบ คือตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่าถ่ายคลิปอยู่อะ
เออเออ
นะเออ
เออ
<coughs> ก็อยู่ๆก็อะไรอะ พาเนี่ย
ไม่ อะ
รัตนาออกไป
อืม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 
นะเออ แล้วพี่นุ้ยก็ไปอาบน้ำ
อืม
แล้วพี่นุ้ยก็กลับเข้ามาในห้องแล้วก็ แล้วก็ไปนอนแหละเออใช่ตื่นเช้ามา
เออ
ป้าย่าก็พาผม ไม่สิป้าย่าเข้ามาในห้องใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ พาเรียกพาพาพาผมไปไปกินข้าวข้างนอก
อืมอืม
ข้างนอกโรงโรงอาหารเนี่ย
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะอืม แล้วก็ เออ <coughs> ก็พาผมไปกินข้าวที่โรงอาหารน่ะนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็แค่กินข้าวในโรงอาหารน่ะ อืม
อืม ตอนนั้นความคิดอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่ผมคิดอย่างนั้น
เออเอาคิดอย่างนั้นให้ในไปย่าก็ถึงบอกว่าเออให้เอ่อ เอฟ ซี ได้รู้ว่าความคิดของน้องแบบนั้นแบบแบบแบบภาษาวัยรุ่นอ่ะเราพูดแบบตรงๆภาษาวัยรุ่นนะเฮ้ยมึงงี้เหรอเออกูคิดอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ยเนี่ยคือภาษาวัยรุ่นคือเราอยากให้เขาออกไปตัวเขาเองว่าเมื่อเมื่อเขาคิดใหม่ๆแรกๆว่าเออคิดยังไงจะมาอยู่กับเราใหม่ๆยังไงนะ เอาคำแบบไม่ต้องเสแสร้งนี่พูดแบบไม่เสแสร้งนี่คือความในใจของเขานะคะเสแสร้งอีกอย่างหนึ่งนี่ความในใจเขาพูดออกมาว่า
ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นจริง
เออใช่ไหมที่หนูยังไม่รู้ว่าเฮ้ยว่าป้ารัตนาไปเป็นยังไงเฮ้ยมันมารักษาอะไรวะอะไรเงี้ย
ใช่
นั้นมันมันยังไม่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 รู้ไม่คิดไงว่าว่าเป็นยังไงเราพูดให้
ตอนนั้น
เอฟ ซี รู้อะ
ใช่ครับตอนตอนที่คิดจริง
นะว่าความคิดน้องยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะเออให้ จะได้ไม่ต้องมาสงสัยถามแล้วหรือป้าย่าจะบอกไปทีละทีละคลิปนึกอะไรได้ก็จะความสมองเขาเป็นยังไงต้องให้น้องปรับปรุงไหมมีการเปลี่ยนแปลงต้อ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 งปรับปรุงอีกเยอะนะคะป้าย่าก็จะสอนหลายอย่างเรื่องความคิดว่าเราอยู่ต่อหน้าคนสมควรพูดยังไงนะกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบไหนอะไรกับเพื่อนฝูงแบบไหนนะแล้วมารยาทนะคะเวลาเราเข้าสังคมอย่างป้านาป้าย่าก็ก็ทำเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าน้องอามคนเดียวต้องสอนอีกหลายๆอย่างและเรื่องน้องยังยังยังคอยังไม่ตรงยังเอียงอยู่นะเออยังเอียงอยู่นะคะยังไม่ตรงแต่น้องดีอย่างนึงไม่เคยถามป้าย่าเรื่องโทรศัพท์เลยแม้แต่ครั้งเดียวมันไม่เคยว่าเฮ้ยป้าย่าไม่ให้กูว่าไม่มีค่ะไม่มีไม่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 มีก็ ไม่ไม่สำคัญสำหรับเขาหนังสือมีอ่าน มีมีป้าพูดคุยเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเออยังมีความคิดนะเออแต่ว่าผู้ใหญ่ดูกันเองยังไม่มีความคิดว่าทำไมป้าย่าไม่ให้โทรศัพท์น้องต้องคิดด้วยว่าเรามีจุดมุ่งหมายไม่ให้เพราะอะไรเพราะน้องยังคอยังไม่ตรงดียังต้องฝึกอีกนะใช้หลอดหรือว่าใช้ปากกาก็ได้อยู่ตรงเนี้ยต้องฝึกน้องอีกนะคะนะคะกิริยาท่าทางด้วยนะคะสำคัญตรงนี้เนาะยังไงป้าย่าขอลงไลน์แค่นี้ก่อนมันมีตัวป่วยอยู่อยู่หลังกล้องนะอ่ะป้านาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน
เอาบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยถ้าใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น คนไหนสมัครได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้อีกมันจะเกินสามตัวย่าหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวมีเราปิดกั้นช่องเดี๋ยวป้าย่าขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบายปิดเลย